Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านเฉนียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม การประกันคุณภาพภายนอกรอบ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเฉนียงตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่แปด ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนในสองระดับคือ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน จำแนกเป็น ระดับการศึกษาปฐมวัย สิบสอง คน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่สิบเจ็ด คนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน โดยการบริหารงานของนายธนิตเยี่ยมรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเฉนียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเฉนียงจัดการศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างยั่งยืน เอกลักษณ์ สภาพแวดล้อมน่าอยู่ เคียงคู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวยโรงเรียนบ้านเฉนียงมีผลการดำเนินการตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก ดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน และได้ส่งเสริมด้านสติปัญญาอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งยังส่งเสริมการพัฒนาด้านการสื่อสาร เพื่อเตรียมพร้อมในระดับชั้นประถมศึกษา และการส่งเสริมอารมณ์และจิตใจให้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ ทั้งยังส่งเสริมด้านสังคม คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธอีกด้วยมาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผน การจัดทำหลักสูตรปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ โดยประชุมหารือร่วมกันทั้งสี่ฝ่าย พร้อมทั้งมีการกำหนดค่าเป้าหมายและการประกาศใช้ ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมการเป็นผู้นำทางวิชาการ และได้ส่งเสริมครูผู้สอนปฐมวัยในการพัฒนาตนเอง อีกทั้งยังมีการนิเทศติดตาม การประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบมีการสนับสนุนการจัดสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ สื่อการจัดการเรียนการสอนอย่างเพียงพอและปลอดภัย มีการส่งเสริมสวัสดิภาพ อุบัติภัย ภัยพิบัติ ผ่านโครงการสถานศึกษาปลอดภัย แนวทางการป้องกันโรคเบื้องต้น ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัยครูจัดประสบการณ์ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างสมบูรณ์ โดยครูวิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับการพัฒนาของเด็ก ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ใช้กระบวนการเรียนการสอนตามรูปแบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดกิจกรรมให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติจริงอย่างมีความสุขเชื่อมโยงประสบการณ์เดิม ให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระตามความต้องการและความสนใจ รวมถึงความสามารถของเด็ก โดยผ่านกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมเสรี กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ กิจกรรมการแสดง และกิจกรรมเกมการศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และมีการประเมินพัฒนาการผู้เรียนตามสภาพจริงจากการสังเกตระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ พร้อมทั้งมีคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียนโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาผ่านกิจวัตรประจำวัน และการปฏิบัติงานต่างๆ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด สร้างความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเฉนียงได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามรูปแบบการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ บี ซี เอ็น Smart Model สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา และนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ โดยการประชุมหารือร่วมกันทั้ง สี่ ฝ่าย คือ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล และส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศ การปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ครูได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อที่หลากหลาย ทั้งที่จัดทำขึ้นเอง และจัดหาโดยวิธีอื่น เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ ดี แอล ที วี ด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับงบประมาณจากการจัดสรรของส่วนกลาง และการระดมทุนจากชุมชน ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ อบรมให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยได้เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปริงมาให้ความรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อีกทั้ง โรงเรียนยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการช่วยเหลือนักเรียนที่ต้องการที่จะส่งต่อหน่วยงานภายนอกต่อไป โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียน และองค์กรภายนอก เพื่อการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning อีกทั้งยังใช้การจัดการเรียนการสอนตามระบบ ดี แอล ที วี อีกด้วย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียนในทุกๆด้าน ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในหลายรูปแบบอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาการทดสอบในระดับชาติ ผลงานเชิงประจักษ์ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านหรือ อาร์ ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายสุภวิทย์จำปาทอง สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม วิชาคณิตศาสตร์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน หก เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน ได้รับรางวัลต้นแบบด้านการจัดการศึกษาด้วยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ ดี แอล ที วี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนบ้านเฉนียงยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้ไปสู่เป้าหมาย ตามภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มุ่งให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เรียนรู้อย่างมีความสุข มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้และมีสุขภาพที่ดี รวมทั้งสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังคำขวัญโรงเรียนที่ว่ามีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาชุมชน